อ่าตอนนี้ก็ของมาแล้วนะครับไวกว่าที่คิดตอนแรกนึกว่า น่าจะมาอีก สองสาม วันนะเพราะเช็คเมื่อคืนน่ะยัง ยังไม่ถึงไหนเลย โอเคเดี๋ยวเราลองมาแกะดูดีกว่าเนาะ คอนโดไส้เดือนที่สั่งมา จาก Shopee นะฮะ ต้องบอกราคาว่าจริงๆมันราคา เก้าร้อยเก้าสิบ นะ แต่ช่วงนี้ดราม่าเรื่อง Shopee ก็จะเยอะหน่อย ค่าส่งก็แพง เหมือนกันใช้คอยลดเอาก็คุ้มอยู่ ลองดูก่อนว่า ดีไหม จริงๆถ้าแบบ safe safe นะครับก็ใช้เป็นกระมังซักผ้าก็ได้นะเขาก็ใช้กันกันเยอะนะครับแต่ด้วยส่วนตัวคือผมเองก็ ต้องบอกว่ามัน ไม่มีที่มันน้อยอ่ะ ก็เลยอาจจะต้อง ลงทุนนิดนึงนะมีความจำเป็นจะต้องใช้แบบนี้ ที่พอก็ โอเคเนาะ โอเคนะเดี๋ยวก็ลองแกะกันเลยดีกว่านะครับ บอกมันสิบสองชั้นเนาะนี้ ไม่รู้สภาพเป็นไงแต่ห่อมาโหแข็งแรงมาก เก้าร้อยเก้าสิบบาทก็ถ้าสิบสองอันก็ตกหนึ่งอันละไม่ถึงร้อยเนาะ โอเคถือว่ารับได้ ดูคุณภาพกัน อืม โอเค อืม มามา มาดูทีละใบนะครับว่าแตกไหม แต่เขายังไม่เจาะรูมาเนาะอันนี้ ก็จะเห็นว่ายังไม่ได้เจาะรูอะไรเลย โอเค เราซ้อนไงเนี่ย เออว่ะ อ๋อนี่ครับเวลา นี่ฮะมันจะเป็นขาอย่างนี้เนาะ ก็จะเห็นขามันเป็นอย่างนี้เนาะ แต่ละขามันก็จะแยกกันมีฝั่ง นี้เวลาจะใส่นะครับก็กลับด้านเห็นไหมมันก็วาง ผิดด้านกลับด้านแล้วก็วางซ้อนได้เลย ใช้ได้โอ้นะหนาเนื้อหนานะครับ อย่าให้ถึงกับต้องเอาเวอร์เนียมาวัดเลย โอเค มาดูว่าสูงขนาดไหน ใช่ ไว้ก่อน ก็มันค่าส่งสองร้อยเนาะ แต่ว่าหนักนะอันนี้ขนส่ง ดี เอช แอล นะครับส่งมา ก็ราคาตกใบละ ใบละร้อย ถือว่าโอเคนะประหยัดมากนะครับ หยับกล้องเนี่ย อ่าเดี๋ยวเราก็มาดูความ สูงของมันหน่อยแล้วกันเนาะ สูงมากสูงเหนือหัวผมไปเลยโคตรสูงอ่ะวัด จากพื้นนะครับปึ๊บ อนุญาตใช้เท้าเหยียบ หนึ่งร้อยแปดสิบแปดพอดีนะฮะอันนี้ พอดีเด๊ะเนาะ อืม หลังจากซ้อนนะครับแต่ตัวกระบะจริงๆคือมันก็จะ ดีหน่อยนะแต่ความแข็งแรง ก็ยกเยกนิดๆถ้ามีดินก็อาจจะหนักกว่านี้ก็จะหนักกว่านี้นะครับจริงๆเขาจะมีขาขายแยกนะครับขาที่มันยกพื้นขึ้นมาจากดินเนาะก็ตกอยู่ที่ สามร้อยกว่าบาทแต่ผมยังไม่ได้ซื้อนะครับผม โรงเรือนผมข้างล่างมันเป็นปูนอยู่แล้วก็เดี๋ยวลองดูก่อนว่าเป็นยังไงนะ อืมอันนี้ก็ได้เห็นสภาพอย่างที่เห็นนะครับก็ถือว่า ใช้ได้นะ แข็งแรงนะ แต่ก็ยังไม่ได้เจาะรูถ้าเกิดใครจะซื้อมาใช้ก็ต้องมาเจาะรูเองเดี๋ยวผมก็คง ค่อยๆทยอยเจาะรูไปนะครับนี้เพราะว่าตอนนี้ก็ใช้ อาจจะใช้แค่ครึ่งเดียวก่อน เพราะว่ายังคงกระบะนี้ขยายก็คงขยายไม่ได้เยอะ แล้วอีกครึ่งเก็บไว้แช่ bedding แช่ขี้วัวก่อนนะขี้วัวที่ซื้อมาใหม่ โอเคผมว่าถ้าใครซื้อก็คุ้มค่านะ อาจจะราคาสูงกว่าปกติไปหน่อยแต่ก็ประหยัดเนื้อที่ไปได้ครับเพราะว่ามันเห็นไหมมันจะไม่มีชั้นช่องว่าง จริงๆผมเคยเห็นในเน็ตอ่ะเขาก็วางกันสูงๆอย่างเงี้ยนะทั้งชั้นนะฮะไม่ล้ม อืมประหยัดเยอะนะฮะเพราะปกติถ้าใช้กระมังเงี้ย ก็ได้ไม่กี่ชั้นนะอืมอันนี้ถือว่าโอเค ผมว่าใช้ได้นะ อ่า ดีดี แข็งแรง อ่ะยังไงเดี๋ยววันไหนผมเอา bedding ลงหรือว่ามาเริ่มแช่ bedding นะฮะ ก็มาทำให้ดูอีกทีเนาะตามหลักการที่ อ่านจากในเน็ตมากับที่เรียนกับอาจารย์มานิดๆหน่อยๆก็เอามารวมๆกันแล้วก็ เอามาใช้ มาดูว่าถูกต้องหรือเปล่าก็แนะนำกันได้นะครับอันนี้ก็มารีวิวให้ดู อืม ยังไงก็ฝากมือใหม่ด้วยนะฮะ แนะนำกันได้ติชมกันได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่นะฮะ Blue Way เกษตรสีฟ้า ไปละ